เขาบอกที่นี่เป็นตลาดนัดผลไม้ริมทาง เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนเขาขายอะไร อยู่นี่เลยครับทุกคน เอ่อริมถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่ครับอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบทุกคน เดี๋ยวเรามาดูมีอะไร โอ้มะม่วงทุกคน นี่มะม่วงครับเขียวเสวยสามโลร้อยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
จ้าเลยค่ะ
ว้าวมะม่วงน้ำดอกไม้ทุกคน
ถ่ายแล้วไปโปรโมทนะตลาดมะม่วง
ครับ ครับผม
ผ่านมาแวะซื้อได้
ตลาดมะม่วงสามร้อยยอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ขนุนค่ะ
ขนุนทุกคน
แต่มันร้อนเลยบางไว้พี่จ้า
โอ้ขนุนครับ
ขนุนเป็นราชา
อันนี้ขายเป็นลูกเหรอครับเนี่ย
เป็นโลโลละสิบบาทสิบห้าบาทค่ะ
เอาเป็นโลครับโอเค
อ่าถ้าแกะแล้วพร้อมทานครึ่งกิโลสี่สิบชิมได้นะพี่ชาย
ครับขอบคุณครับ นี่ทุกคน มีแกะแล้วก็มี แกะแล้วก็มีครับทุกคน
แดดมันร้อน
นี่ทุกคนดูครับ
นี่แหละมันจะเนื้ออย่างเงี้ยถ้าชำน้ำมันจะเยอะ
ขนุนครับ สดๆเลยเนี่ยจากสวนเลย เดี๋ยวขอเดินชมหน่อยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะตามสบายเลย
ครับครับ เอาทีมงานครับ นี่ทีมงานเอาอะไรครับ สั่งอะไรครับเนี่ย
สับปะรดหอมสุวรรณจ้า
สับปะรดสั่งอะไรสับปะรด สับปะรดหอมสุวรรณอ้าวทำไมมันยังเขียวอยู่เลยอะ
เดี๋ยวแต่มันฉ่ำนะ
ยังไม่สุกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ตอนนี้เขาเอาเขียวๆเนี่ยไปไหว้เจ้ากันไงช่วงเทศกาลเขาอยู่หลาย้วันใช่ไหมไปแล้วได้
โอ้ครับ โอ ครับ
ผมเอาสุก
ทีมงานซื้ออะไรอะไรส้มเอาเลยเลือกเลย ทีมงานซื้อส้มครับ
อ่ะ
มะม่วงเนี่ยมะม่วงเขียวเสวยมีไหมครับ
นี่อาจารย์สามโลร้อย
อันนี้เหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่ขายยังไงครับเนี่ย
สามโลร้อยจ้ะ
สามโลร้อยโอ้เนี่ย
อันนู้นโลละห้าสิบ
โอ้มะม่วงเยอะมากทุกคนดูครับนี่ โอ้ เยอะมาก
อันนู้นนะห้าสิบจ้ะ
อืมอะไรนี่นี่แหละครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อันนี้สามโลร้อย
อืมอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้
ใช่น้ำดอกไม้สีทอง
โอ้ลูกมันสวยมากทุกคน
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
สามโลร้อย
สามโลร้อย
ใช่จ้ะ
สั่งไปแล้วใช่ป่ะอ๋อโอเค ทีมงานสั่งไปแล้วครับทีมงานเอาส้มอีก โอ้เนี่ยทุกคนดูครับเยอะมากครับ ยาวเลยทุกคน เต็มเลยโห เยอะมากๆทุกคน นี่พาทุกคนชมโอ้น้อยหนาก็มีทุกคน นี่มะม่วงน้ำดอกไม้เขียวเสวย โอ้ อันนี้อันนี้อะไรนะครับเนี่ยเขาเรียกอะไร
มะปรางหวานค่ะ
มะปรางหวานขายยังไงครับเนี่ย
โลละร้อยเดียวค่ะ
โลละร้อยครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับไหนแม่ค้าจะให้ชิมด้วยขอบคุณมาก
อ่า
เดี๋ยวพาเดินชมทุกคนโอ้เยอะมากๆเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
เอาไหมคะ อันนี้มันกุสีค่ะ มันกุสีอร่อยนะสองโลร้อย
อันนี้เหรอครับ
ค่ะแล้วก็มีปลาล่างแก่ค่ะลูกใหญ่
มัน อืมฟาลั่นฟาลั่น
สามโลร้อย แล้วก็มีน้ำ
ไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่มันหวานไหมครับเนี่ยหวานหรือเปรี้ยว
ใช่มันหวานอร่อยเป็นมะม่วงมันค่ะชิมได้
อ๋อมะม่วงมันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมาก
เป็นมะม่วงมันมันกุสีอร่อยอร่อยกว่าเขียวเสวยอีก
นะครับ
เนื้อมันจะนุ่มเขียวเสวยเนื้อมันจะแข็ง
อืม ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับขอเดินชมหน่อยนะครับขอเดินชมหน่อย
อันนี้เขียวเสวยสองโลร้อยของพี่
อื ครับ
ด้านนี้สามโลร้อย
ครับอ่ะมันต่างกันไงอ๋อลูกใหญ่ลูกเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แล้วก็มีส้มค่ะโลสี่สิบ
อืม ส้ม
อร่อย
ส้มส้มจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้หนูรับรับมาค่ะมาส่ง
อ๋อแต่แต่ที่นี่ต้องเน้นเป็นมะม่วงอะนะ
ค่ะ นี่ค่ะมะม่วงในสวนนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นี่นี่อันนี้น้ำในไร่
นี่นี่ในสวนจากจากที่นี่เลยนะครับ
จากจากประจวบเลยค่ะสวนอำเภอสามยอดใช่
ประจวบสามร้อยยอด สามร้อยยอดทุกคน
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่นะทุกคน
น้ำดอกไม้
ใครผ่านมานะครับแวะมาซื้อเลยครับนี่
ได้ได้ได้
สวยๆเลยทุกคนนี่
ใช่
เยอะมากๆนู้นข้างในเต็มเลยทุกคน
แล้วก็มีแล้วก็มีแก้วขมิ้นค่ะ
อืมแก้วขมิ้นโอ้ทุกคน
ในไร่ ห่อด้วยค่ะไม่ต้องกลัวเสีย
ครับผมโอเคขอบคุณมากขอเดินชมหน่อยนะครับ
ค่ะเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ โอ้ทุกคนเยอะมากเลยทุกคน
ค่ะม่วงอะไรคะ
เยอะมากๆอืมอะโวคาโดก็มีทุกคนดู นี่ส้มโอก็มีครับ อันนี้ส้มโอที่ไหนครับเนี่ย
โอมาจากอัมพวาค่ะ
อ๋อส้มโอมาจากอัมพวาทุกคนแต่ที่นี่ต้องเน้นมะม่วงทุกคนเยอะมากๆมะม่วง
มะม่วงค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่ทุกคนนี่แก้วมังกรก็มีทุกคน โอ้นี่ทุกคนดูโอ้โหเยอะมากๆว้าวเยอะจริงๆนี่หมดแล้วทุกคน โอ้เยอะมากเยอะมากทุกคน เนี่ยผมเดินมาสุดทางแล้วทุกคน โอ้มีลูกค้ามาเนี่ยทุกคน ว้าว แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนหน่อยทุกคน อากาศร้อนมาก แดดโอ้โหสุด
ว่า
ๆดูทีมงานกับทีมงานได้อะไรมั่ง
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มกินได้เลย
ดูทีมงานได้เลยได้อะไรเพิ่มมา
ได้ได้สามอย่างมะม่วงส้มแล้วก็สับปะรด
ได้แล้ว อ่าโอเคเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
แก้วสีทอง
อันนี้สามร้อย เอา
ไหนมีอะไรบ้างได้อะไรบ้างอัน
แก้วมังกรไหมอะแก้วมังกร
ส้ม
ต้มสับปะรด
ส้มสับปะรดมะม่วงเอามะม่วงสุกไม่เอาเหรอ
มะม่วง
เอาไหนอะ
สุกข้างหลังมันนะสวยไหว้ได้
เขียวเสวยใช่ไหม
น้ำดอกไม้สีทอง
ไม่รู้อ่ะ
มันกุตีก็ได้นะมันกุตีอร่อย หวานข้างหลังมันนะมันกุตี
เอาแบบหวานนะครับแบบหวานคือแบบไหนอะ
ใช่จ้ะ ตัวนี้ก็หวานนะตัวนี้มันหวานอร่อย
น้ำดอกไม้มัน
เป็นน้ำดอกไม้มัน
โอ้ครับ
จะไว้แก่หวานเนี่ย
อืมเยอะมากๆทุกคนดู เยอะจริงๆเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยเยอะมาก
จริงเรื่องไม่
ไหนเอาอะไรทีมงานเอาอะไรเพิ่ม
เดี๋ยวเสวย
เอาอะไรเพิ่มป่ะ
อันนี้เกี่ยวกับ
อันไหนอันไหนสุกอะอันไหนสุกหอมอร่อยอะ
อันนี้ก็อร่อย
เดี๋ยวจะเวยอร่อยแน่
เป็นไอ้นั่นอ่ะ
มันคุณสีเอาลองชิมนี่แล้วนะแม่ค้าแม่ค้าให้ชิมเอาลองชิมดิเอาเอา
เออชิมได้ ใช่
ลองชิมดิชิมดิ
เอาลองดิเอา
อันนี้มันเป็นไอ้นั่น
ลองลองลองเป็นไง
มันกุตี
ก็หอมนะ
มันกุตีอร่อย
เป็นไงหวานไหมหวานไหม
อร่อยอร่อย มัน
หวานไหมหวานไหมเอาทีมงานเป็นไงหวานไหม
มันหวาน ใช่
หวานอร่อย
มันสนิทเลยอันเนี้ย
หวานไหม
ชิมสิ
เออก็หวาน
เอาไหม
ชิมสิ
เอาเอาเลยครับขอบคุณมากครับ
อ่าอร่อยแต่ดิบก็มัน อันนี้ดูดิบ
อันนี้ดิบดิบดิบนี่มันเปรี้ยวหรือว่ามันครับ
อ่า ไม่ไม่มันมัน
มันใช่ไหมเอาลองให้เอาเป็นไง
ใช่
เหลืองหน่อยอะ
มัน
เป็นไงบ้าง เปรี้ยวหรือมัน
เรื่องทุกลูกเลยเพราะว่าแกจัด
มันใช่ไหม
น้ำดอกไม้นี่ทำไมมันเป็นสีนี้เหรอ
อืม
น้ำดอกไม้สีทองจ้ะ
เอาเอาแบบนี้แบบ
เออห่อ
อื เอาเอาแบบไหนเอาแบบไหน
แกจัด
เอาเอาแบบให้มันแบบให้มันเหลืองให้มันเหลืองอ่ะ
เนี่ย ใช่ได้ได้
นี่ไงนะขายไงนะ
อันนี้โลละหกสิบนะ
โลละหกสิบ
อ่า หกสิบบาท
อยากสูตรเหลืองเลยเข้มๆหน่อย
เนี่ย
เอาแบบสุกแล้วไปกินได้เลยป่ะเนี่ย
ได้ได้ดิบก็ทานได้
เอาแบบสุก
ใช่
เอาแบบสุกแล้วหวานนะครับ
ใช่ใช่
อืมโอเคโอเค
เนี่ยแกจัดมะม่วงแกจัด
อืม เยอะมากทุกคนดูนี่
กิโลจ้ะ
นี่โหเยอะมากๆเลยนี่ทุกคนมะม่วงโหลูกใหญ่มากเลย น้ำดอกไม้ครับสี่โลสองร้อยทุกคนนี่ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นสามโลร้อย
สามโลร้อย
นี่ นี่ส้มโอที่ไหนครับเนี่ย
เขาใหญ่
จากจากที่ไหนนะครับ
โคราช
อ๋อโคราช
ใช่ไหม
ไม่
แม่ค้าก็ไม่รู้ อ่ะสามโลได้ไหม
อ่า
ได้ไหมนี่สองโลครึ่ง
มันเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สามโลได้ไหม
สามโล เอาปะ
สามโลครึ่งได้สองร้อยเออ นะสามโลครึ่งสองร้อย
เอา
สองโลครึ่ง
สามโลครึ่ง
เอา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 จัดไปจัดไป เอาเลยจัดไป
สามโลครึ่งได้สองร้อยอร่อยนะเนี่ยกินแล้วติดใจนะเนี่ย
อืมเอาเอาจัดไป อู้ทุกคนดูเยอะมากเลย
เนี่ยแกดี
เต็มเลยนี่ นี่นี่สุกแล้วนะครับนี่แก้วมังกรก็มีเนี่ยทุกคนนี่ โอ้เยอะมาก
คนที่ห้าร้อยเอง
อ่า
อ่าครับ
แถมให้ลูก
โอ้แม่ค้าแถมอะไรให้มั่งอะ
เนี่ยแถมนี่แหละ
แถมในในมะม่วงแล้วเหรอ
แถมมะม่วงลูกนึง
แหมนึกว่า
ห้าร้อยพอเลยนะ
อ่าโอเคครับ
พอไหม
ครับ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน ใครผ่านมาถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่นะครับอำเภอสามร้อยยอดครับจังหวัดประจวบครับแวะผ่านมาซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนที่ตลาดผลไม้สามร้อยยอดครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ อากาศร้อนทุกคนร้อนมากไปละกลับ